การเขียนบันไดในโปรแกรม Revit นะครับ โอเคนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับผมเป็นบันไดนะครับที่ไม่มีชานพักนะครับผมก็คือ อา อาจจะหักเป็นตัว L นะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับผม เทคนิคนะครับผมการเขียนบันไดนะครับผมแต่ละอันนะครับมันอาจจะ แตกต่างกันนะครับผม แล้วแต่ชนิดแล้วแต่ประเภทนะครับผมถ้าบันไดนะครับโอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ ถ้าบันไดที่แบบ ลากพาดเลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยไม่มี ชั้นพักนะครับผมเนี่ยก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ นะครับแล้วเราก็กด มันก็จะคำนวณให้เลยนะครับเนี่ยครับผม นะครับมีสิบห้าขั้นนะครับนี่ นะครับนี่ เราก็กด finish ได้เลยนะครับอันนี้ นะครับก็คือเป็นบันไดไม้ตัวนี้นะครับนี่เราดูรูป 3D นี่เป็นแบบนี้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวนะครับ เรามาดูบันไดของเรานะครับปึ๊บนะครับ นะครับอ่า มันเป็นรูปตัว L ขึ้นไปนะครับนี่นะครับแต่ว่านะครับอ่า อ่า วิธีการเขียนนะครับก็เราอาจจะต้องนะครับผม ลากมันไปก่อนนะครับเนี่ยครับผมนะครับ กดไปที่ตัวนี้ครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ นะครับนี่ นะครับรันก่อนนะครับผมแล้วก็ นะครับ นี่ นะครับ อาจจะต้องโอเคนะครับนี่มันคือแบบ ให้ให้แบบให้มันมีหายใจหน่อยอย่างเงี้ยครับนี่ เราลากมาก่อน แต่ว่าจริงๆเรานะครับจะหยุด แค่ตรง นี้นะครับนี่แค่ตรงนี้นะครับผมเพราะว่า ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะวาดนะครับตัว เราก็กดตัว นะครับ โอเค นะครับผมการเขียนบันไดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับตัว L เนี่ยเราก็มาเริ่มนะครับที่ stair นะครับนี่นะครับ stair แล้วก็เลือก Create by Sketch นะครับผมเพราะตัวนี้มันจะแปลกๆนะครับไม่ใช่แปลกครับแต่ว่าคือแบบมันจะไม่ได้ เหมือนชาวบ้านนะครับนี่แล้วก็กด ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ คือเอาเส้น boundary ก่อนนะครับตัวสีเขียวเนี่ยนะครับเส้นสีเขียวเนี่ยก่อนนะครับนี่ นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ มาเป็นเส้น riser นะครับนี่นะครับ pick line เลยนะครับนี่ นี่ นี่นี่ ได้แล้วนะครับนี่นะครับ จากนั้นนะครับอันนี้มันอาจจะมองไม่เต็มเนาะนะครับเราไปดูที่ชั้นบน นะครับนี่ นะครับ อ่าเราได้มามีเราก็กด riser ต่อเลยครับนี่ เส้นสีฟ้านะครับเส้นสีฟ้า นี่ นี่ ยาวเลยครับ ครับนี่ ปาเข้าไป ตัวนี้นะครับเราก็ใช้คำสั่ง trim นะครับนี่นะครับ สั่ง trim นะครับนี่ อ่า ทีนี้ตัวที่เราต้องมาแต่งนะครับนี่นะครับ คือตัวนี้นะครับเนี่ยเราก็ไปที่ riser เหมือนเดิมครับ นะครับนี่ ให้มันออกจากมุมนะครับตัวนี้นะครับนี่ อ่าตัวนี้ด้วยนะครับนี่ ปาเข้าไป แล้วเราก็เชื่อมนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสองโอ้ย ทำไมไปนู่นนะครับเส้นนี้นะ นี่ นะครับ อ่ายังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จนะครับนี่ อันนี้เราก็อาจจะต้อง อ่า align หน่อย แต่มันน่าจะเท่านี้นะครับไม่ต้อง align แต่ฝั่งเนี้ยนะครับเนี่ย ให้มันถึงนะครับ โอเคนะครับทีนี้ยังไม่เสร็จนะครับเราก็กดนะครับตัวนี้ครับ stair path นะครับ นี่นะครับ มาอยากให้มัน center หน่อยก็ เอา dimension ช่วยนะครับนี่ อี คิว นะครับ ดูซิจะยอมไหมนะครับ อ่าแบบนี้เหมือนจะยอมนะครับ finish โอเคนะครับได้แล้วนะครับนี่ อันนี้ได้แล้วนะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องนะครับ เปิดรูปคลิกที่ตัวมันนะครับผมแล้วก็กดเป็นนี่ครับ selection box นะครับนี่ ที่ฝั่งนี้มันไม่มีราวกันตกเนาะนะครับผมแล้วก็ลบออกไป นะครับนี่ โอเคเท่านี้นะครับเราก็ได้ นะครับตัวบันไดนะครับผมที่นะครับ เป็นตัว ขึ้นไปนี่เป็นตัว L นี่เนาะนะครับผม เทคนิคนะครับผมคือเขียนเส้น boundary ก่อนนะครับ edit stair นะครับ เนี่ยครับ สเก็ตตัวนี้นะครับนี่นะครับ เขียนเส้น boundary สีเขียวก่อนนะครับแล้วก็เขียน riser นะครับ เขียน riser เสร็จก็ค่อยมาเขียนตัว stair path นะครับผมก็จะได้นะครับตอนนี้นะครับ โอเคครับผมอ่า แล้วกันตกผมไปไหนเอากดนี้ก่อน แล้วกันตกนะครับ มีอะไรไหม ใหญ่ไปนะครับผม ไม่เอากระจก ผมขอเอาแบบเดิมก่อนนะครับ โอเคแบบนี้ก่อนนะครับนี่นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับการเขียนบันไดนะครับรูปตัว L นะครับผมก็ตอนนี้เราก็ใช้คำสั่งนะครับ by sketch เอานะครับก็คือวาด วาดเส้นเอานะครับ อันนี้นะครับผมถ้าเรานะครับเอ๊ะ มัน แคบไปแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะครับตัวนี้ แต่ ถ้าตามนี้มันน่าจะ คลิกอะไรได้ไหม edit อ่า จะยอมไหม อ่ายอมครับยอม นี่นะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับผม ก็จบการเขียนคำสั่งบันไดนะครับตัวนี้นะครับ อ่าผมมาให้ดู ถ้าเขียนบันไดอีกทีนึงนะครับสมมติว่าเรา วิธีการเขียนบันไดก็ไปที่คำสั่ง แถบด้านบนตัวนี้นะครับ architecture นะครับ stair นะครับผม ถ้าปกติแล้วเนี่ยมันก็จะเขียนออโต้ให้เรานะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปแบบนี้เนาะ ปึ๊บนะครับ จากนั้นก็เลื่อนมานะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เลื่อนมามันจะมีเห็น cursor อยู่นะครับ แล้วเราก็ นะครับกดหักเข้าไป นี่ครับกด finish นี่นะครับ เท่านี้นะครับเราก็ได้บันไดนะครับมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับบันไดนะครับ บันไดนะครับผมมันก็เป็น Family System นะครับผมก็คือ ตัวที่เราจะต้องเขียนในโปรเจกต์แบบนี้นะครับผมเพื่อให้ได้นะครับบันไดนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะ Ctrl C Ctrl V จากโปรแกรมหนึ่งเอ้ยไม่ใช่จากโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งนะครับ เอามา ใส่ตัวที่เราทำงานอยู่นี้ก็ได้นะครับผมอันนี้ อาจจะ แล้วแต่คนถนัดนะครับผม โอเค คลิปการสร้างบันไดของบ้านหลังนี้ก็ประมาณนี้ครับผม หลังจากที่เขียนตัวบันไดเสร็จแล้วนะครับ เราอาจจะต้อง มาเช็คความเรียบร้อยสักหน่อยนะครับ ผมก็ อาจจะตัด section นะครับผมก็คือไปที่คำสั่ง view นะครับผม section นี่นะครับผมแล้วก็ลากนะครับ นะครับ ให้มัน นะครับไปในทิศทางที่จะเห็นตัวบันไดนะครับ แล้วมันคลิกเข้าไปนะครับผมนี่นะครับผมก็ ตัวบันไดตอนนี้นะครับผมมันก็จะอาจจะแบบ ยังโล่งๆอยู่นะครับ ผมไม่มีตัวปิดตัวนี้นะครับผมก็ นะครับเราก็ ทำการนะครับผมแก้ไขนะครับ ผมก็คลิกที่ตัวบันไดครับ แล้วก็ไปที่ edit type นะครับ นี่นะครับมันจะมีตัวนี้ครับผม Light Support นะครับตัวนี้นะครับผม อ่าแล้วก็ ตั้งให้มัน close นะครับนี่นะครับนี่แล้วก็กด apply นะครับ มาแล้วนะครับทีนี้นะครับ ไอตัวนี้นะครับเราตั้งค่ายังไงนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ คลิกเข้าไปนะครับนี่ กดโอเคก่อน นะครับนี่ ครับเราก็จะได้ตัวที่ นะครับ อ่า ตัวปิดนะครับตัวบันไดแม่ลูกตั้งลูกนอนตัวนี้แล้วนะครับผมนะครับจะได้ดูเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้เปลือยนะครับผมโอเคนะครับทีนี้ นะครับ ไอตัวที่เป็นอ่าราวกระตกตรงนี้นะครับผมก็คือ ถ้าในแบบเขาเนี่ยนะครับมันจะ ไม่มีตรงนี้นะครับผมนี่ เมื่อกี้ผม กด section ใช่ไหมครับแล้วผมคลิกที่ตัวมันนะครับผมแล้วก็กด ตัวนี้ครับ selection box นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ edit path นะครับผมนี่นะผมคลิกเข้าไปแล้วก็ลบนะครับ ปึ๊บนะครับก็คือ ให้มีราวกันตกแค่ตัวที่ ตอนเดินขึ้นไปนะจะได้ไม่ขวางนะครับผม โอเคนะครับก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ตัวบันไดและราวกันตกสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะแก้ไขในส่วนนี้นะครับผมก็คือแบบบางทีมันจะมี ความหนามากไปอย่างนี้นะครับผมก็คือนะครับเราก็สามารถที่จะกด edit type ตัวนี้นะครับนี่ นะครับนี่ นะครับ แล้วก็นะครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับผมตัว Light Support เนี่ยนะครับผมไอ้ฝั่งไหนนะครับที่เราจะแก้ไขนะครับนี่ ตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับแล้วก็ปรับนะครับ เดิมมันอาจจะเป็นค่า สี่ร้อย อยู่ผมกลับปรับเป็น สองร้อย นะครับ ก็จะได้ขนาดเท่านี้นะครับผม โอเคครับ